9 ยอดคนจอมขมังเวทระดับตำนานของไทย EP ที่ 5 เมคิน จากภาพยนตร์และละครแก้วขนเหล็ก เมคิน ชายผู้สำเร็จในคาถาชีวิตวัฒนะ จากคัมภีร์ลึกลับแห่งทิเบต ทำให้เขามีชีวิตอย่างนิรันดร์ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการดื่มกินเลือดของอสุรกาย ก่อนจะได้พบกับรมณี หญิงสาวผู้เปรียบดังแสงส่องทาง คอยละลายความเย็นยะเยือก ที่เกาะกุมหัวใจของเขา ทว่าความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ก็บังเกิดแก่เมคิน เมื่อรมณี พบว่าเขาคือปีศาจกระหายเลือด ด้วยความหวาดกลัว รมณีจึงหนีไป ปล่อยให้เมคินถูกขังอยู่ในปราสาทพยัคฆ์เมฆ นับตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน นฤดม ทายาทแห่งบ้านประชานาถ ที่ได้มาอาศัยปราสาทพยัคฆ์เมฆ เป็นสถานที่จัดพิธีแต่งงาน ทำให้ชายหนุ่มได้พบกับคัมภีร์ลึกลับ ซึ่งอาคมจากคาถาชีวิตวัฒนะ ก็ได้ปลุกเมคินให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แม้จะได้นฤดมมาเป็นสาวกมือขวา ด้วยอำนาจมนต์สะกด คอยหาเหยื่อสาวสวยมาเพิ่มพลังให้ ในขณะเดียวกัน เหยื่อที่ถูกสังเวยเลือด ก็จะคืนชีพกลับมา ในฐานะสมุนปีศาจ แต่ดูเหมือนว่า อำนาจและชีวิตอันเป็นนิรันดร์คงจะไร้ค่า หากเขาไร้ซึ่งรมณีอยู่ข้างกาย การเดินทางของเมคิน ในการตามหานางในดวงใจ ที่กลับชาติมาเกิดเป็นใครสักคน เพื่อให้ได้มาซึ่งการครอบครองรัก อันเป็นนิรันดร์จึงเริ่มขึ้น แก้วขนเหล็กเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ สัญชาติไทยเรื่องแรก ที่มีการนำเอาอสุรกายอย่างแวมไพร์ มาตีความใหม่ ให้อยู่ในรูปแบบของมนุษย์คนหนึ่ง ที่กลายเป็นปีศาจด้วยอำนาจแห่งไสยศาสตร์ ซึ่งเวอร์ชั่นแรกสุด ได้ฉายในปี 1971 นำแสดงโดยศิลปินแห่งชาติสะอาดเปรียบพงสาร รับบทเป็นเมคิน ประกบคู่กับเพชรราชวราช ในบทรมณี ก่อนจะมีการสร้างใหม่ในปี 1983 ที่มีฤทธิ์ลือชามารับบท พร้อมด้วยภาคต่อในปี 1985 ชื่อจอมเมคิน แต่เวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมมากสุด คือปี 1991 ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นละครฉายทางโทรทัศน์ช่อง 3 ซึ่งได้ตัวไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มารับบท และได้กลับมาฉายในรูปแบบภาพยนตร์อีกครั้ง เมื่อปี 2003 นำแสดงโดยวินัยไกรบุตร ที่เพิ่งผ่านผลงานสยองขวัญฟอร์มยักษ์ จากภาพยนตร์นางนาค ในปี 2559 และล่าสุด แก้วขนเหล็ก ได้กลับมาฉายในรูปแบบละครโทรทัศน์อีกครั้ง ผ่านช่องวัน 31 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการประชันบทบาทระหว่าง3นักแสดงแถวหน้า นั่นก็คือซีศิวัฒน์รับบทเป็นเมคิน โอมอัคชา รับบทวิทวัฒน์ และหนูนาหนึ่งธิดา รับบทเป็นรมณี 7. การินจิตเมธร จากการ์ตูนและนวนิยาย การิน ปริศนาคดีอาถรรพ์ ใครก็ตามที่กล้ายุ่งกับอาถรรพ์ย่อมได้รับความเจ็บปวด เป็นบทเรียนราคาแพง นรินทร์จิตเมธร ทายาทหนุ่มตระกูลแพทย์ชื่อดัง ได้ตัดสินใจไม่รับสืบทอดกิจการของตระกูล โดยเลือกเส้นทางของการเป็นครู ก่อนจะได้พบรับกับริสาวรรณเวช หญิงสาวจากตระกูลจอมขมังเวท ที่สกุลนี้เคยรุ่งโรจน์ในสมัยได้เป็นปุโรหิตในวัง ก่อนจะล่มสลายเพียงเพราะเครือญาติบางคนได้ใช้ชื่อเสียงของตระกูลหลอกลวงประชาชน ลำพังไม่สืบทอดกิจการของตระกูล ก็ชวนให้ขุ่นเคืองอยู่แล้ว ซ้ำยังได้แต่งงานกับคนจากตระกูล ที่ใครต่างก็ต่าหน้าว่างมงายอีก นรินทร์จึงแทบถูกตัดออกจากกองมรดกทันที แต่ถึงอย่างนั้น ความรักระหว่างทายาทหมอคน และทายาทหมอผี ก็ได้นำไปสู่การถือกำเนิดของเด็กชายการิน จิตตเมธร ทว่าราวกับโชคชะตานึกเล่นตลก ในวัยเพียง5 ขวบ เด็กชายการินล้มป่วย ด้วยโรคที่แม้แต่แพทย์ก็ไม่อาจให้คำตอบได้ ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งวรรณเวทนั้น ก็เป็นอันรู้ดีว่า อาการแบบนี้คล้ายสิ่งที่เรียกว่าโรคเวรกรรม ด้วยความหมดหนทางในการรักษาทางโลก ริสาผู้เป็นแม่จึงตัดสินใจกลับคืนสู่เงามืดแห่งโลกไสยศาสตร์ เพื่อใช้บันทึกเขียนกรรมไสยวัตถุที่ทรงอานุภาพ พอจะเปลี่ยนแปลงกรรมของผู้คนได้ แม้ถูกลิขิตมาแล้วจากชาติปางก่อนทำการเขียนกรรมให้เด็กชายการินขึ้นมาใหม่ แต่ผลพวงของพิธีการเขียนกรรมใหม่นั้น ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเธอ และฝากรอยแผลเป็นไว้บนมือขวาของการินไปตลอดกาล และเพื่อไม่ให้การิน ต้องเติบโตมาอย่างรู้สึกผิด ที่ตนเป็นเหตุให้ผู้เป็นแม่ต้องจากไป ไกรสอนวรรณเวชพ่อของริสาจึงเลือกที่จะปิดเรื่องนี้เอาไว้ และพยายามกีดกันการินออกจากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ทั้งปวง 5 ปีต่อมา เด็กชายการินได้เดินทางมาพักที่บ้านของไกรสอนในช่วงปิดเทอม จนได้พบกับดอกหญ้า เด็กหญิงลึกลับที่มักจะโผล่มาเล่นกับการินในบริเวณนั้น ก่อนจะพบว่า ดอกหญ้านั้นคือวิญญาณเร่ร่อนที่รอวันได้ไปสุคติ จึงกลายเป็นครั้งแรกของการินที่ได้ทำการส่งดวงวิญญาณด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ได้ทำให้ไกรสอนรู้สึกว่า ตนคงไม่อาจกีดกันการินได้อีก จึงตัดสินใจถ่ายทอดความรู้ความสามารถ ในวิชาอาถรรพ์ของตนให้แก่การิน อันหนึ่งหากการินคนนี้ขาดคนชี้นำอย่างถูกต้อง ก็อาจจะต้องเดินสู่ทางที่ผิดได้2 ปีต่อมา ดูเหมือนการประกอบพิธีการเขียนกรรมใหม่ของริสา จะส่งผลข้างเคียงต่อการิน เมื่อเขาเติบโต เพราะสัมผัสพิเศษในการสื่อสารกับวิญญาณนั้น กลับหายไป ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจมาจากเจตนารมณ์ของริสาเอง ที่ไม่ต้องการให้ลูกชายของตน ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งดำมืด ที่เรียกว่าอาถรรพ์ อีกทั้งไกรสอนก็เห็นว่าน่าจะเป็นการดีแล้ว ที่การินไม่มีสัมผัสพิเศษ บวกกับการินต้องเจริญเติบโต เจ้าตัวคงจะเลิกสนใจเรื่องพวกนี้ไปเอง แต่ไม่เลย เพราะความจริงที่ริสายอมสละชีวิตของตนเอง แลกกับกรรมของการินนั้นยังไม่ถูกเปิดเผย ทำให้ในมุมของการินนั้น เข้าใจเพียงว่า ผู้เป็นแม่นั้นสติวิปลาสจนทำร้ายตนเอง ซึ่งปมนี้เอง ก็ทำให้การิน ยิ่งถลำลึกสู่โลกอาถรรพ์ เพื่อเรียกสัมผัสพิเศษนั้นกลับมา อีกทั้งยังตั้งกำแพงใส่ทุกคน แสดงอาการคลั่งไคล้ไสยศาสตร์ จนคนรอบข้างต้องหวาดกลัว เช่น การนำของที่เกี่ยวกับคุณไสยมาโรงเรียนด้วย หรือการส่งเสียงหัวเราะแปลกๆ อย่างฮือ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  ก่อนที่เขาจะได้พบกับนายเนตร เด็กชายผู้มีสัมผัสพิเศษ ในการหยั่งรู้สิ่งเหนือธรรมชาติ และลางมรณะของผู้คนรอบข้าง ซึ่งนายเนตรเองก็ถูกคนรอบข้างรังเกียจ ในฐานะไอ้ตัวซวย ทั้งที่จริงแล้ว นายเนตรเพียงแค่อยากจะเตือนทุกคนให้ระวังเท่านั้น บวกกับในขณะนั้น การินได้รู้ว่า มีบางสิ่งอาศัยอยู่ในป่าหลังโรงเรียน จึงหลอกล่อให้นายเนตรเข้าไปในป่านั้นด้วยกัน ด้วยหวังว่าสัมผัสพิเศษของนายเนตร จะทำให้การินได้เห็นสิ่งที่อยู่ในป่านั้น ทว่าสุดท้ายแล้ว แม้การินจะได้เห็นผีป่า แต่ความกระหายเลือดของพวกมัน ก็ทำให้เหตุการณ์ในวันนั้น จบลงด้วยความตายของนายเนตร ความรู้สึกผิดอยู่ลึกๆ จึงทำให้การิน ผลักตัวเองจมลงสู่ความมืดยิ่งกว่าเดิม จนกระทั่งในอีก 2-3 ปีต่อมา โดยที่ไม่รู้ว่า แท้จริงแล้ว การินมีพรสวรรค์ในด้านของความอัจฉริยะเกินเด็กในรุ่นเดียวกัน จึงทำให้วัยเพียง 20 ปี การินก็ได้มาเรียนชั้นปีที่ 1 ของสายวิชาชีพ ในโรงเรียนพิสาพานิช ซึ่งเป็นโรงเรียนที่นรินทร์ผู้เป็นพ่อเป็นผู้อำนวยการอยู่ ก่อนจะได้พบกับรัฐลิมา เด็กสาววัย 16 ปีที่การินสืบพบว่า เธอคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว จากโศกนาฏกรรมไอรินวิทยา เหตุการณ์ที่หลายสำนักข่าวประโคมข่าวว่า มีฆาตกรโรคจิตบุกสังหารโหด แล้วจุดไฟเผาตัวเอง ทำให้ทุกอาคารและทุกชีวิตในโรงเรียนต้องจบลงในกองไฟ การินได้ใช้ช่องโหว่จากความไม่สมเหตุสมผลบางอย่างในเนื้อข่าว สืบหาต่อไปจนพบว่า แท้จริงแล้วลัทธริมาเองที่เป็นต้นเหตุของทุกสิ่ง เพราะเธอมีญาณอาถรรพ์สัมผัสพิเศษ ที่ไม่เพียงทำให้เธอสื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาติได้ แต่ยังสามารถกระตุ้นให้พวกมันทรงพลัง และคลุ้มคลั่งยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ซึ่งเรียกได้ว่า พลังที่รัฐริมามีนี้ แรงยิ่งกว่าของนายเนตรหลายเท่า หลังจากนั้น ลัทธริมาจึงตกเป็นดั่งเครื่องมือของการิน ในการออกค้นหา และเก็บเกี่ยวสิ่งที่เหนือธรรมชาติไว้ในครอบครอง เพื่อที่วันหนึ่งตัวการินเอง จะได้กลับไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นได้อีกครั้ง ก่อนที่ทั้งคู่จะพบว่า ญาณอาถรรพ์นั้น เป็นหนึ่งในสลักบิดเบือนกรรม หลังอาถรรพ์ที่เปรียบเสมือนเงามืดของธรรมชาติ คอยดื่มกินพลังอาถรรพ์ด้วยกัน และความตายของสรรพชีวิต โดยมีสิ่งที่สิงอยู่ในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ รวมไปถึงมนุษย์ ซึ่งลัทธริมาก็เปรียบเสมือนร่างสถิตของวิญญาณอาถรรพ์ และวันหนึ่ง เมื่อวิญญาณอาถรรพ์ได้ดื่มกินพลังจนเต็มที่ ก็จะเข้าสู่กระบวนการปลดสลัก ที่จะปล่อยพลังอันมหาศาล ให้ผู้ครอบครองได้อธิษฐาน เพื่อบิดเบือนกรรมตามที่ตนปรารถนา แต่ต้องแลกมาซึ่งชีวิตของตัวผู้ครอบครองเอง นอกจากนี้ การินยังพบว่า บันทึกเขียนกรรมที่ลิสาเคยใช้กับตนนั้น ก็เป็นหนึ่งในสลักบิดเบือนกรรมนี้ด้วย จากการตามหาเพื่อเก็บเกี่ยวอาถรรพ์มาไว้แก่ตน จึงกลายเป็นการไขปมครั้งสำคัญ เพื่อหาทางให้รัฐริมาได้เรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกับพลังนี้ให้ได้ แต่ในระหว่างนั้น ทั้งคู่ก็ต้องเผชิญกับหลากหลายปริศนาคดีอาถรรพ์ที่ทำให้ได้รู้ว่า โลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขา ที่ได้มาพัวพันกับสิ่งลี้ลับนี้ ยังมีอีกหลายคนที่ได้ค้นพบ และต้องการนำอาถรรพ์ไปใช้ เพื่อสนองความปรารถนาของตนเอง ซึ่งการินก็ต้องเอาชนะคนเหล่านั้นให้ได้ เพื่อไปสู่จุดสูงสุดของการเป็นผู้ใช้อาถรรพ์ที่เหนือใครในโลก